มานะ ที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็จะได้เริ่มขบวนนะครับ เพื่อที่จะ
ขึ้นดีๆ นะ ขึ้นดีๆ นะ มันฮอดบ่ไรกัน
ในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ให้นางรำทุกหมู่บ้านนะครับ ได้เตรียมริ้วขบวนให้สวยงาม และเตรียมความพร้อมครับ
กว่าสิขึ้นมาได้ผาแดงนะ
ตอนนี้นะครับ ผู้นำจัดริ้วขบวนก็มาถึงแล้วครับ
ใครจะหลุดโรงงาน ใครจะหลุดโรงงานแต่ว่าเขียน
<laughs>
วันนี้คุณ
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดี ยึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นการ
สอนใจคนความสดใสมวนคำเบาละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12
จะละเล่นจันเล่นจอยเสียงแคนลอยข้ามฟากทงเสียงพินดีดติดตรงเขาเรียกทรงกลองขับขานตุ้มเปิดตุ้มปางขบวนเสือเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกันมา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษาส่วนเสและเฮฮามวลกันมาตั้งแต่ปางใดมวลกันมาตั้งแต่ปางใด เหตุของและของเก่าอีสานเฮาบ่เคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบ่เคยลืมกับใส่ใจพันโหงและปลูกผักมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหาย
ยังบ่